สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาพบกับชุดรวมฮิตทัวริงนะครับ จากร้าน Thunderbike พระราม ห้า กันนะครับ อ่าคันแรกนะครับ Kawasaki Sport Touring นะฮะ จี ที อาร์ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ รายละเอียดตามนี้เลยนะครับ Yamaha Super Tenere หนึ่งพันสองร้อย ครับ เอฟ แปดร้อย จี เอส นะครับ ปี สองพันสิบห้า ครับ และพบกับฝูง Versys หกห้าศูนย์ อีกจำนวน สี่ คันนะครับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ทั้งโฉมใหม่และโฉมเก่านะครับ มีให้เลือกหลายคันเลย Benelli ที อาร์ เค ห้าศูนย์สอง ก็มาครับ ราคาแสนสองเก้านะครับ แล้วก็มี Himalayan สี่ร้อย นะครับ มีให้เลือก สอง คันนะครับ ของแต่งเต็ม full option นะครับ ราคาเริ่มต้นแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ นี่นะครับ เพียบเพียบเลย ใกล้จะหน้า ฤดูท่องเที่ยวกันแล้วนะครับ หารถไปเที่ยวกันหรือยังครับ